อ๋อที่ตัวพี่น้อง โอ้โหจ่ามปลาเข็งใหญ่พี่น้องเอ้ยดีแน่ โอ้ยเบิ่ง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  นี่จ่ามปลาเข็งใหญ่พี่น้อง ควันไฟก็จะเฮาตาโอ้ย อันนั้นนั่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 น อืม ป่าที่โต จ่ามกินกับตำมะแตงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตำมะแตงกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยกินข้างกองไฟคือเก่าแหละตาดุยมื้อนี้ อ๋อตัวพี่น้องคือละสุกเลยพี่น้อง คือละคือละ นี่เหลืองไอ้ห้อยเลยพี่น้อง มันจุดจวดได้พี่น้องเอ้ยปลาเข็ง อ๋อที่ตัวเบิ่ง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 พี่น้องเบิ่งควันไฟ ไดไอไดไอก็เยอะเยอะหลายพี่น้องเอ้ย อืมปลาที่ตัวเบิ่ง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  นี่ก็ตำแตงได้พี่น้องแรง โอ้โหครับครับครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องปังไปไอ้ไซยิงก้าวทักทายสบายดีไปทางพี่น้องฝั่งซ้าย ก้าวทักทายสบายดีไปทางพี่น้องทางโซนยุโรปออสเตรเลียทางโซน สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น พุละทางไกลๆอยู่ดีมีแห้งคือเก้าพี่น้องเลยตะเวนตกดินแล้วมื้อนี้กินข้าวแลงข้างกองไฟ มื้อนี้เฮาก็มีอันกิน หลายอย่างพี่น้องมื้อนี้ ตำแตง จ่ามปลาเข็งจ่ามปลาเข็งใหญ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง แล้วก็มีเมนูเด็ด เจ้าของไม่ได้ไปหาดอก หมู่เพิ่นเอามาฟะพี่น้องเลย อ่อมหนู <laughs> หากินเป็นแต่ในถ้วยนะนายเพิ่นนี้นะ <laughs> นี่ติบข้าวเฮากับพี่น้องมามากินข้าวน้ำกันพี่น้องกินข้าวแลงน้ำกันข้าวฮ้อนๆ กินข้าวแลงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ก้าวทักทายสบายดีไป ฮอด คู่มองคู่แจ คู่คนล่ะครับที่ เฮาเบิ่งตะดุยมากินข้าวแลงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งซิมึงอ่อมหนูก่อน นี่พี่น้องนี่ หากินยะได้พี่น้องปีนี้หาละกินไม้ปีเนี่ยอ่อมหนู อืม โอ้ย โอ้ยขมอำลำพี่น้องอ่ะ อ่อมใส่ยอดผักไส้เลยนี่พี่น้องเอ้ย ตำมะแตงเฮาก็ ผักกินกับกัน มีผักกระถินผักกระถินอ่อนพี่น้องเอ้ย ซิมตำแตงพี่น้อง นี่ ตำแตงเฮา ซิมพี่น้อง อืม อืมครับครับ ครับน้อง มามาพี่น้องมา พัก ตามปลาเข็ง อืมนี่แน่แซ่บๆงานผักกระถินแน่แล้วก็ ผักเอ หรือว่า ผักเมก กินกับตำแตงมื้อนี้กินข้าวพี่น้องมา อืมกินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บได้พี่น้องเอ้ยมาแล้ว เพิ่มมีเคยกินอ่อมหนูก็มาเด้อมากินอ่อมหนูน้ำตะลุยเด้อเนี่ย อืม อ่อมหนูพี่น้อง อืม อืมอืม แล้วบรรยากาศพี่น้อง กินข้าวข้างกองไฟ อืมครับ ลีดลิงเล่ไล่กับ ห้องมีดังไปเลย <laughs> คันเราว่ามันห้องจริงๆแมงน้ำฝนกับยืดคู่มือนี่ธรรมดามันก็อยู่ในกอไผ่เนี่ย มาหามีมีแล้วเดี๋ยวนี้จังมันไปเลย อืมอย่างไร แซ่บครับ กินข้าวแลง มีมีห้องงานเหมือนนี้พี่น้อง อืม นะเป็นเยอะนำนะเนาะ ข้าวจะรุดมันมือพี่น้อง อืม อืม นี่ครับพี่น้องเยอะนำ กินเป็นแต่แซ่บแท้พี่น้องสวย อืม อืม สุดยอดพี่น้อง แซ่บครับ อ่อมหนูเนี่ย เชิญยอดผักไข่จังน้อย เชิญยอดผักไส้จังน้อยโอ้โหขมเฮากันอ้ำล้ำ อืม แซ่บครับ มีอะไรแซ่บๆน้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ ปลาเข็ง ตัวใหญ่ๆมันๆยามนี้ปลาเข็งมันพี่น้องเอ้ย โอ้โห ยามปลาเข็งมันพี่น้องเอ้ยตำแตง โซดไปพี่น้องเอ้ย อืม อืม อืมผักกระเม็ก หูด หูด งำ อืม พี่น้อง ปลาเข็งไข่ปลาเข็งไม่ไข่ จูบปะจูบหัวปมือพี่น้องอะ มาครับครับครับ มีแต่แนวแซ่บๆเหมือนพี่น้องเอ้ย ตำแตงก็รสเด็ด อืม อืม เนื้อคำบรรยาย บรรยากาศข้างกองไฟเนาะ กินข้าวข้างกองไฟ สดอ่อมหนูเข้าไป อืม อืมผมอำลำ ครับเฮ้ยเฮ้ย แซ่บๆพี่น้องแซ่บ มาเลยพี่น้องปองไป มากินข้าวแลงน้ำตาดุยกินข้าวแลงข้างกองไฟ ฟังเสียงลีดลีดลิงเล่ไล่ห้องจะลีดจะลีดจะลีดอืม ได้บรรยากาศเธอเพี่น้องเอ้ย ไข่มัน ไข่ถึงมันไข่มัน แซ่บ อ่อมหนู อืม กรอบ ยำกระดูกขามัน พี่น้อง อืม สุดบรรยายพี่น้องเอ้ย มันก็หินอ่อน เด็ดบึบ ครับไปก่อน น้ำแตง สด อืม อือหือ พี่น้อง แซ่บแล้ว อ๋อ ครับครับครับ แซ่บๆพี่น้องแซ่บ เราจะโตกันนะ พี่น้อง ปลาเข็งมันปลาเข็งกำลังไข่พี่น้องเอ้ยอ๋อที่โทมันมันพี่น้อง ปอที่โทพี่น้อง อือหือ เนี่ยข้าวมันใหญ่ดิพี่น้อง ปลาเข็งมัน ทดอ่อมหนู อืม สดตำแตงเข้าไป อืม เฮ้ยเจ็บ แซ่บแท้แซ่บบ้าพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เอาละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ขออนุญาตบาดคำ ขออนุญาตจบคลิปลงสำนี้ ขอบมกขอบเจออะไรใช่ยิ่งที่ตามส้มที่ตามเบิ้งเออกำลังแรงเจอตาดุยบัวทุ่มคนเท่าๆ แล้วก็ ขอบเจออีกเธอหนึ่งผู้เพิ่นโคดแซ่ ผู้เพิ่นมีข้อความ ทักเข้ามา ทักทายสบายดีไม่ได้ผลเลยก็ทักทายสบายดีเข้ามา มาคุยมาเว้ามาจากกันขอบคุณขอบมกขอบเจอหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้อิ่มครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขออนุญาตบัตรคำจบลงสำนี้ อยู่ดีมีแห่งเด้อพี่น้องเอ้ยอ้าวขอบคุณครับ